หนูนะได้สี่โต เฮาเผาไปแล้วสองโต ยังสองโต ค่ำออกค่ำมาแล้วงัวย่างมา อันนี้ก็ 5 โมงกว่าๆ แล้ว ย่างมาเองเด้งัว โอ้ ลองหมากหุ่งบ่ สบายดี
สบายดี
โอ้ เป็นตากินเนาะ หมากหุ่ง
มันเหี่ยใส่ไม้
นี่หั้นเด้
<laughs> กระทั่งว่ามันบ่ตก จะมันทะลุใส่
พิลึกเนาะ บ่ยอมขึ้นเอา
เออ ขึ้นบ่เป็น
<laughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ถือว่าจนโทรมขนาดช่วงนี้ บ่ได้ลงคลิปเพราะว่าเป็นไข้ดุไข้ดันตลอดนะ ได้บ่อะฮะ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ นี่ สิไปเบิ่งกะปูอันน้าสาวเฮาขุด ว่าเพิ่นสิได้หลายบ่ โอ้ ถือว่าเป็นไข้ หากะเซาไข้หลายมื้อขนาด ตอนนั้นตาแล้วก็หลังแล้วก็เจ็บกระเพาะ ช่วงนี้ยังบ่ค่อยดีปานใด ฮ้อนท้องโวๆ อยู่ กะปูแดงอันนี้ ปาดโต กะปูแดง ขุดแถวใดนี่น้าสาว ขุดแถวใด ได้ 2 โลเนาะ 2 โลแล้วนะ อันนี้หั้นได๋ ขายจักโตต่อ 10,000 อันนี้ เจ็ดบ่ ถ้าเป็นโลนี่โลเท่าใด 60 โอ้ ขายเป็นโตดีกว่า ตัวกะปูแดงนี่เขาซื้อแล้วเขาเอาไปขายอยู่ฝั่งไทยนะ แบบตลาดทาตุพนม เขาเอาไปขายนะ ไป บัดนี้เฮา โอ้ย ก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ย เจ็บเป็นตลอด หนาวๆ นี่ลม หัวลมหนาวก็ โอ้ หนาวอีหลี บ่ได้ไปทางใดเลย เบิ่งกกไม้กกตอกนี่จนหักเป็นเซนะ มื้อนี้ก็เฮาก็สิได้อัน <coughs> มาเผานอกเผาหนูนี่แหละ แต่ว่าหนูก็ <coughs> ไปเยื้องเมื่อคืนแล้วก็ใส่กับนี่ ลูกหนูน้อย ลูกหนูพุก ไปใส่อยู่นาพุ้นแหละ แต่ก็บ่ได้ถ่ายดอก เพราะว่า ไปใส่แล้วก็ เยื้องเบิ่งหอบหนึ่งมันบ่ถึกแล้วก็มา แล้วก็พยายามตอนเช้าก็เลยถึก เพราะว่าตัวเองก็บ่สบายแน่นะ เพราะว่าไอก็คอกก็แคกแน่เพราะว่ามันหนาวทุกคนเลย อ่ะวันนี้เดี๋ยวเผาหนูก่อนพี่น้องเอ้ยจังได้กับไผเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดติดตามหน่อยเด้อเฮายังเฮ็ดคลิปคือเก่าเพราะว่าเฮาบ่สบาย คือเห็นนั่นแหละบางทีนี่ ตอนเช้าดีตอนแลงเป็นไข้ ตอนเช้าไข้ตอนแลงดีจักไข้แนวใดเฮาเนี่ยเฮายังงึดแต่เดี๋ยวนี้เฮาไปหาหมอแล้ว แต่ถือว่าหากะไข้มื้อเดียวนี่แหละไปหาเมื่อวาน ลูกหนูนี่ก็ลูกหนูพุก หมอนี่มักกินข้าวขนาดใด ถือว่าไข้แน่หนูบ้านเฮามันหลาย อันนี้เฮาเผาเอาได้เฮา บ่ได้แบบว่า ลกขนออกลวกขนเผาเอาให้มันสบาย เพราะว่า เฮาเผาแล้วแล้วเฮาสิเฮ็ดอัน ว่าจะอบ จะคั่วเอานะ คั่วหนูเอา มันจัง แซ่บมันเด้ หนูเพราะว่ามันกินอัน ข้าวอยู่ในนานะ มันได้โปรตีนซะ ลมก็หนาวหนาว ถือว่าอาบน้ำตะเวียงตะเวนเฮาก็พู้นแหละตั้งแต่3 โมง เฮาอาบวันนี้ก็หากะมาแต่หางัวหาควายพี่น้อง ถือว่ายังบ่ สบายก็ไปอันนี้ออกแล้ว ยาติดอันแนวติดหัวนะสบ่ โอ้หนักหัว เลยจีกออก ขูดออก คันว่าเราผักขั่วก็แซ่บเด้ หนูส่ำนี้ มันบ่คือแบบว่าหนูบ้านหนูบ้านผู้บ่คนก็กิน แต่สำหรับเฮาเฮาบ่กินเด้หนูบ้าน เพราะว่าหนูบ่แม่นหนูบ้านน่ะกินอยู่ หนูบ้านมันบ่แซ่บบ่ความเป็นจริงหรอก ขูดออกนะ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดถูๆๆออกโอ๊ย คักขนาดเลยหนูน่ะได้4โต เฮาเผาไปแล้ว2โตยัง2โต นี่ แต่ว่าหนูนี่ คันก็ว่า เฮาบ่เอาปีนี้นี่ ปีหน้าก็คนอื่นเอาคือเก่า เพราะว่าหนูนั่นมันออกลูกคู่ปีนะทุกคนแล้วก็มันบ่แม่นมันก็บ่ได้มีโตเดียวนะเพราะว่า แต่ละนาน่ะบางทีน่ะมีกระต่ายพร้อมอยู่นาเฮา แต่เฮาก็คือว่านั่นแหละ เฮาก็บ่ได้ค่อย ออกจอบนาปานใดเพราะว่านาเฮา มันก็ไกลเติบมันนะ เพราะว่าพวกกระตอกกระต่ายมันมักอยู่แคมโคกกับแคมดงหั้นนะ นาเฮาติดแคมโคกแล้วก็ดงพร้อมหั้นนะ ออกเพราะว่า <coughs> โอ้ ขอโทษขออภัยหลาย พวกไส้มันอิหยังนะ ສຽງເວົ້າກໍອາດຈະພ້ຽນໆແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າເຈັບຄໍ ບໍ່ຢາກສະບາຍປານໃດ. ພວກຂີ້ມັນເຮົາຊິຖິ້ມອອກໝົດນະ. ຫົວ ຮຽບຮ້ອຍ. ມາ ບັດນີ້ເຮົາທຳການຜັກກັນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທົ່ວຜັກນີ້ກໍບໍ່ເອົາຕອນນ້ອຍເດ້ ຕອນແບບເປັນຕອນເປັນຊິ້ນຫັ້ນນະ. ຕອນນ້ອຍແລ້ວມັນຊິເປື່ອຍ ເພາະວ່າໜູເຮົາມັນກໍຄ່ອນຂ້າງຊິແບບບໍ່ຢາກໃຫຍ່ປານໃດຫັ້ນນະ. ໂອ້ ໂຄດເຢັນເລີຍ. ບ້ານພີ່ນ້ອງຈັກເຢັນບໍ່ເຢັນເນາະ ຝັ່ງໄທນະ. ທາງເຮົານີ້ໜາວຕະຫຼອດ. ເປັນແບບວ່າຕະໄຄນີ້ເຮົາທັບຮຽບຮ້ອຍ ເພາະວ່າມັນຍາກຈັບກ້ອງ. ໃສ່ໝໍ້ ອີກຂັ້ນຕອນໜຶ່ງກໍຄືເຮົາຕຳໝາກເຜັດໃສ່ນີ້. ດຽວເຮົາຕຳໝາກເຜັດກ່ອນ. ເພາະວ່າໃສ່ໝາກເຜັດດິບມັນຊິມີລົດຊາດຫອມ ເຮົາບໍ່ໃສ່ຫຼາຍກໍໄດ້ ເພາະມັນເຜັດຢູ່ແລ້ວ ເຜັດໜູ. ໝາກເຜັດທີ່ເຮົາຕຳກໍລົງໝໍ້ນີ້. ແລ້ວກະຫົວຂ່າໂຕທີ່ເຮົາຕຳເອົາໄວ້ນະ ແລ້ວເຮົາແຊ່ປະຕູ້ເຢັນ ໃສ່ລະ ໃສ່ອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ ນີ້ ຕາມໃຈຫັ້ນແຫຼະວ່າເຮົາມັກໃສ່ຫຼາຍກໍໃສ່ຫຼາຍນະ. ຜົງນົວ ເກືອ ແລ້ວກະອັນປາກມັນ ພໍ ໃສ່ຫຼາຍ. ຂາດບໍ່ໄດ້ກໍຄືຊອດຫອຍ ຕິວຕິວ ພໍ. ເອົາ ໂຕ ໄຟໄໝ້ແລ້ວບັດນີ້ ໄໝ້ໝໍ້ແລ້ວບັດນີ້ ມີແຕ່ຄວັນ ໄປເອົານ້ຳແປັບດຽວ. ຕ້ອງຂະຫຼົ່ນນະທຸກຄົນ ໃຫ້ມັນເຂົ້າກັນ.
เด้ รถจักรวิบากเฮา ตอนไปถ่ายคลิปอยู่ภู ตอนนี้เฮาก็ได้เอามาออกปะบ่นอกนะ เพราะปะอยู่ในมันเกะกะ เพราะว่ามันยังบ่ได้ตายดอกทุกคนนะ เพราะว่า ทอแต่คาบูมันซื่อๆนะ ซื้อกระบูมาใส่ใหม่ก็จบ แต่เฮาก็บ่ได้ค่อยขี่เพราะว่า <sighs> มันก็บ่ได้สู้ขี่ ดนแล้วบ่ได้ขี่แล้วมันก็บ่อยากค่อยขี่ <coughs> ปานใด เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวมันอาจจะซื้อกระบูมาใส่แล้วก็ เอาตัวนี้แหละขึ้นป่าคือเก่า เพราะว่าเฮามันมีเวียกหลายโพด มันก็พอห้องบอกห้องมันนี่จ้ะ รถ ขับหมอกขับมาแล้วงัวย่างมา อันนี้ก็5 โมงกว่าๆแล้ว ย่างมาเองได้งัวเขานะสบาย คืองัวเฮาเอ้ยได้ไปหา บ่เจอเฮือนมันได้กูมัน <laughs> โอ้ ทางพุ่นขึ้นสวรรค์ทางพุ่น ทางพี่เนี่ยลงเซโปน <laughs> เฮือนทางอยู่ตรงกลางนี้ <laughs> เด้อชิมมันก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย สิเป็นแนวเลอนี่ แซ่บ ฮ้อน ซอกสิฮ้อน อร่อยเหรอ อือหือ แซ่บ เบิ่งวิวทางหลัง ตะเวนตก <laughs> โคตรคักเลย บ่อยากเว้าแล้วนะ รสชาติคือนัวแล้วก็ ออกกินหนูนิดนึงแล้วก็ออกขมๆขมแบบว่า ขมบี้มันนั่นในตับมันนะสุดยอดเลยนะนี่โอ้รสชาติอันนี้แซ่บ มาครับแล้วเรียบร้อยนี่คั่วหนู เป็นว่าได้แซ่บอยู่บ่
มันใช้น้ำตาลบ่โคหมอนี่
ฮะ หน่อยเดียว
ว่าปาก
เป็นงัว บ่สดหอยนัวสดหอย นี่ให้พ่อชิมเบิ่ง ตัวหนูหนู บ่ได้ใหญ่หนูน้อย แบบกระดูกมันบ่ต้องอะไรเลยยำกินแล้ว อือหือ หนูบ่กินบ่เนาะ ป่นมะเขือตะคืนเนี่ย
กินกัน
แม่นละเนาะ หนูตัวหนูเนาะ มื้อนี้ห่อส้ม ห่อส้มงัว พ่อเพิ่นเฮ็ดไว้สามห่อ แล้วก็แบ่งให้อ้ายแหน่ เพิ่นมาหว่างเที่ยง แบ่งกันกิน นี่ ยังจะแซ่บ ขามัน ขาหนู อ่ะ คลิปนี้ส่ำนี้ก่อน กินข้าวก่อนบัดนี้